เอาละครับทุกๆคนครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงไดโนเสาร์กินเนื้ออีกหนึ่งตัวนะครับที่แฟนๆคิดถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับไดโลโฟซอรัสนั่นเองนะครับนะในวันนี้เนี่ยครับเราจะมาวิเคราะห์ผมมีทฤษฎีหนึ่งมานำเสนอท่านผู้ชมครับนั่นก็คือ ทฤษฎีที่ว่าไดโลโฟซอรัสที่ถูกตัดบทออกไปจาก Jurassic World 1เนี่ยอาจจะเป็นตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเดนิสเนทรีใน Jurassic Park ภาคแรกนั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับว่าตอนนี้ใน Jurassic World เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ไดโนเสาร์ที่ได้ปรากฏตัวมามากกว่า 1 ภาคเนี่ยนะครับมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ 1 โมซาซอรัส2แบรคิโอซอรัสที่มาตายในท่าเรือ 3 ทีเร็กหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือเร็กซี่นั่นเองครับ แล้วก็ 4 เจ้าบลูน้อยนั่นเองครับเพราะว่าในบรรดา 4 ตัวนี้นะครับมีเพียง 2 ตัวเท่านั้นนะครับที่มี Easter egg บอกไว้นะครับว่าเป็นตัวเดียวกับตัวที่ปรากฏตัวในภาคก่อนก่อนหน้านี้นะครับนะนั่นก็คือ 1 T-Rex ที่มีชื่อว่า Rexy นั่นเองครับซึ่ง T-Rex ตัวนี้นะครับเป็น T-Rex ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Jurassic Park ภาค1นั่นเองครับซึ่งมันมี Easter egg อยู่ 2 อย่างนะครับที่เป็นการบ่งบอกว่า T-Rex ตัวนี้เนี่ยคือตัวเดียวกับตัวที่ปรากฏตัวใน Jurassic Park 1 อย่างแรกเลยครับนั่นคือรอยแผลที่คอของมันนั่นเองครับซึ่งรอยแผลเนี่ยนะครับเป็นรอยแผลที่ The Big One ได้ทิ้งเอาไว้ให้ในฉากจบของ Jurassic Park ภาค1นั่นเองนะครับส่วน Easter egg ชิ้นที่ 2 นั่นก็คือ 2คือท่าคำรามของเธอนั่นเองครับซึ่งใน Jurassic Park ภาคที่1เนี่ยครับหลังจากที่ Rexy เธอสามารถเอาชนะ The Big One ได้นะครับเธอก็คำรามด้วยท่านี้เหมือนกันนะครับและพอตอนจบของ Jurassic World Fallen Kingdom เนี่ยนะครับหลังจากที่ Rexy ได้ฆ่า Eli Mill แล้วเนี่ยนะครับเธอก็คำรามด้วยท่าเดียวกับท่าที่เธอใช้คำรามในภาคแรกนั่นเองครับซึ่ง Easter egg สองอย่างเนี่ยเป็นการบ่งบอกนะครับว่า T-Rex ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับตัวที่ปรากฏตัวใน Jurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Brachiosaurus ที่มาตายในท่าเรือนั่นเองครับซึ่ง Brachiosaurus ตัวนี้นะครับก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน Jurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองเหมือน นั่นเองครับและเป็นตัวแรกด้วยนะครับที่ปรากฏตัวออกมาแบบเต็มตัวให้เราเห็นแบบตัวเป็นๆเลย ซึ่ง Brachiosaurus ตัวนี้นะครับมี Easter egg อยู่ 2 อย่างครับเช่นกันครับที่เป็นการแสดงให้เราเห็นนะครับว่า Brachiosaurus ที่มาตายในท่าเรือตอน Fallen Kingdom เนี่ยก็คือตัวเดียวกับตัวที่มาโผล่ให้อารันเห็นใน Jurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองครับซึ่ง Easter egg นั้นอันนั้นก็คือฉากนี้ครับซึ่งฉากที่มันฉากตายของมันนั่นเองครับซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับตอนที่ Brachiosaurus ตัวนี้กำลังจะถูกไฟเผาเนี่ยนะครับมันได้ยกขาสองข้างขึ้นนั่นเองครับซึ่งเป็นท่าเดียวกับที่ท่าที่มันยกให้อารันเห็นใน Jurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองครับส่วน Easter egg อย่างที่ 2 ที่เป็นการบ่งบอกว่า Brachiosaurus ตัวนี้คือตัวเดียวกับตัวในภาคหนึ่งนั่นก็คือเสียงเพลงประกอบฉากนั่นเองครับซึ่งเสียงเพลงประกอบฉากนี้ครับเป็นเสียงเพลงเดียวกันกับที่ผู้กำกับใช้ใน Jurassic Park ภาคหนึ่งครับและใช้ในจังหวะเดียวกันด้วยนะครับซึ่ง Easter egg สองอย่างนี้เป็นการบ่งบอกครับว่า Brachiosaurus ตัวนี้คือตัวที่ คือตัวที่เป็นตัวเดียวกับตัวที่อารันเห็นในJurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองครับเอาละครับกลับมาที่ไดโลโฟของเรากันต่อนะครับถ้าถามว่าไดโลโฟซอรัสตัวนี้มี Easter egg ที่กล่าวถึงที่พอจะเป็นการบอกใบ้ไหมว่ามันคือว่าตัวที่ถูกตัดบทออกไปใน Fallen Kingdom เนี่ยนะครับคือตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเดนิสเนลลี่ในภาคหนึ่งนะครับ คำตอบคือมีครับและฉากนั้นก็คือฉากนี้ครับซึ่งฉากนี้นะครับเป็นฉากเปิดเรื่องของ Fallen Kingdom นั่นเองนะครับซึ่งฉากนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งนะครับกับยืนอยู่ในกลางคืนยืนอยู่ในช่วงกลางคืนที่มีฝนตกกระหน่ำและเขาใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองครับและฉากนี้นะครับเราจะได้ยินเสียงของไดโลโฟซอรัสอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับซึ่งฉากนี้นะครับมันเป็น Easter egg นอกจากจะเป็น Easter egg การกล่าวถึงของการตายของเดนิสเนรี่ในมันถ้าเราลองมาคิดกันดูว่าการที่เขาทำฉากให้มันเหมือนกันแบบเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นการบ่งบอกแบบใบ้ๆเลยว่าไดโลโฟซอรัสที่อยู่ซ่อนตัวอยู่ในโพรงหญ้าที่ถูกตัดบทออกไปเนี่ยคือไดโลโฟซอรัสตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเดนิสเนรี่ในภาคหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าฉากเนี่ยแทบจะก๊อปกันเหมือนจะก๊อปกันมาเลยนะครับนั่นก็คือ บุคคลในฉากเนี่ยครับใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองเหมือนกันยืนในเวลากลางคืนเหมือนกัน แล้วก็ยืนในเวลาที่ฝนตกกระหน่ำเช่นกันนะครับมันเลยอาจจะเป็นการบ่งบอกใบ้อีกแบบหนึ่งให้เรารู้ก็ได้ครับว่าไดโลโฟซอรัสที่ถูกตัดบทออกไปเนี่ยนะครับก็คือตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเดนิสเนสรีในJurassic Park ภาคหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับการคาดเดาการเปรียบเทียบเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้มีผิดถูกแต่อย่างใดนะครับนะซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็มาพูดคุยหรือตอบคอมเมนต์กันได้นะครับนะซึ่งเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาละครับนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเอาละครับในวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ